แต่มันติดขัดด้วยการประท้วงด้วยการปิดถนนด้วยการจำกัด อะไรการ การใช้รถใช้ถนนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เลยทำให้ติดมากกว่าเดิม วันนี้ก็อย่าบ่นเลยครับรถติดก็ รถมันเยอะไง นะคนก็มีสตังค์มากขึ้นซื้อรถมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าซื้อแล้วเงินสดก็ไม่เป็นไรนะถ้าซื้อแล้วผ่อนไม่ได้แล้วเอามาคืนเงี้ยไม่ได้ นะก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะเพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องมาดูในเรื่องของ การให้การบริการให้มากขึ้นการบริการสาธารณูปโภคขสมกว่าไงจะหารถใหม่ได้แค่ไหนเส้นทางจะปรับปรุงอย่างไร นะรถไฟฟ้า ความต่อเนื่องจะทำยังไงที่จอดรถจะทำยังไงเหล่านี้มันไม่ได้แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนอย่างเป็นระบบมามันก็เลยเกิดเป็นปัญหาอย่างนี้เราจะมีรถไฟฟ้ากี่สายก็ไม่รู้แหละ เราจะมีขสมกมีรถที่ทันสมัยกี่คันก็ไม่ทราบ เราจะมีอะไรที่ดีถนนกี่เส้นไม่ทราบแต่ถ้าทั้งหมดมันยังไม่เกื้อกูลซึ่งกันและกันคนก็ใช้รถอยู่แบบนี้ไอ้คนใช้รถไฟฟ้าก็ใช้รถไฟฟ้าคนใช้รถก็ใช้รถ แต่ถ้าการให้การบริการของรัฐเนี่ยมันดีขึ้นคนก็ใช้ใช้รถน้อยลงการขับรถบนถนนก็น้อยลงถนนก็จะติดน้อยลง แต่ต้องทำยังไงเพราะบ้านบางคนไม่ได้อยู่กับรถไฟฟ้าเขาก็ต้องขับรถมามาจอดรถก็ต้องมีที่จอดรถให้เขาเขาขึ้นรถไฟฟ้าต่อก็รถไม่ติดดีเขาก็นั่งรถมา เย็นเขาก็ขึ้นขึ้นรถกลับบ้านขึ้นรถไฟฟ้า รถเมล์ประจำทางแล้วก็ลงมาขับรถจากที่จอดรถกลับบ้าน ประหยัดน้ำมันด้วยวันนี้มันยังไม่ครบไงไม่ต่อกันทั้งหมดอ่ะสร้างรถไฟฟ้าก็ไม่มีที่จอดรถ นะไม่มีที่ ที่จะไปต่อจากตรงนี้ไปตรงนั้นบางคนเขาขึ้นรถตั้งหลายทอดใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็เคยนะเด็กๆผมก็เคยขึ้นรถเมล์อยู่แล้วล่ะ นะก็รู้อยู่ความยากลำบากขึ้นสามต่อสี่ต่อก็เปลืองเงินอีกแต่รถไฟฟ้าหรือการขนส่งทางรางเนี่ยมันประหยัดที่สุดนะครับประหยัดที่สุดเพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องทำยังไง ให้การขนส่งทางรางเนี่ยให้การบริการได้อย่างแท้จริงนะ วันนี้เราต้องเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันเข้าอกเข้าใจกันเห็นใจกันให้มากขึ้น ผมพูดไปหลายครั้งแล้วบางคนก็ยังพูดอยู่เนี่ยยุยงปลูกปั่นอยู่นะ แล้วก็วันนี้ประชาชนเราก็ฉลาดขึ้นมากแล้วไม่ยอมให้ใครมาชี้นำก็ยังมีอยู่บ้างที่พยายามอีกพยายามจะใช้เข้ามาอีกต่อไป นะครับใช้ประชาชนเนี่ยอีกต่อไป วันนี้ที่เราทำวันนี้ถึงวันนี้สามเดือนเนี่ยนี่อนาคตแล้วมันมีอนาคตแล้ว นะถ้าท่านไม่ทำมันจะมีอนาคตไหมแล้วท่านจะเริ่มปฏิรูปเมื่อไหร่ นะที่ผ่านมาทุกคนก็หลายฝ่ายก็อยากจะปฏิรูปเอาเห็นด้วยว่าปฏิรูปรวมกันใช่ไหมหลายฝ่ายนะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาอีกฝ่ายบอก ปฏิรูปก่อนอีกฝ่ายบอกปฏิรูปหลังเลือกตั้ง ก็ไม่ยอมกันอีกนะวันนี้ทำให้เกิดการปฏิรูปแล้วท่านยังบอกว่าเอ๊ะไม่รู้จะปฏิรูปได้ยังไงจะสำเร็จไหม มันจะทำได้หรือหนึ่งปี มันก็ดีกว่าที่ไม่ทำอ่ะใช่ไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้นทำเถอะครับมาทำมาจะเสร็จแค่ไหนก็ว่ามาแบ่งขั้นตอนให้มันถูกต้องระยะสั้นระยะยาวระยะต่อไป ถ้าทำไม่มาในสภาปฏิรูปแล้วท่านเรียกร้องถึงเวลาท่านบอกไม่รู้ไม่ได้เข้าไม่ได้ร่วม มันจะไปรูปได้ไหม การความขัดแย้งมันจะเกิดขึ้นไหมมันก็เกิดขึ้นอีกอยู่ดีนะถ้าทุกคนรักและสามัคคี ไม่บ่อนทำลายซึ่งกันและกันไม่คอยจับผิดจับถูกนะทุกอย่างมันก็ต้องเดินไปในวิถีทางปกตินะครับไม่ต้องไปห่วงเลยว่าใครจะไปใช้วิธีพิเศษอื่นๆอีกนะถ้ามันดีอยู่แล้วใครอยากจะทำใครอยากจะใช้นะ ผมไม่เคยบอกผมเองนะทำถูกทั้งหมดหรือผิดทั้งหมดเพราะผมมีเจตนาอันบริสุทธิ์ของผมนะครับในการที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกับประเทศชาติบ้านเมืองผมยังยอมรับในการกระทำของผมเองเลย นะแล้วทำไมบางคนจะไม่รับในความผิดพลาดในความบกพร่องแล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวเองครับยัง เอ่ออะไรว่ากล่าวอะไรทุกวันวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ทุกวัน นะบางบางเรื่องเนี่ยผมพูดไปแล้วบางเรื่องสั่งไปแล้วแก้ไขไปแล้วก็ยังวิจารณ์อยู่เหมือนเดิมเรื่องเดิมไม่เคยฟังผมเลยงี้ ไม่น่าจะดีนะ วันนี้ต่างชาติเขาเข้าใจในปัญหาเรามากขึ้นทั้งอาเซียนทั้งตะวันตกตะวันออกอะไรก็ว่าไปนะครับเขาเข้าใจเรามากขึ้นการค้าขายเป็นปกติแล้วเริ่มจะมากขึ้น เขาบอกว่าบ้านเราเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้นทั้งการเมืองความมั่นคงความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน นะแต่เขาก็ไม่สามารถจะพูดได้เต็มที่ว่าเห็นด้วยกับคออสอชอแต่หลักการของเขานะครับเขา เขามีหลักการของเขาอยู่แล้วแต่หลายคนที่อยู่ในประเทศไทยมานานเขาเข้าใจดีนะครับที่ค้าขายกับเราเขาบอกว่าเขาเกิดความมั่นใจมากขึ้นในขณะนี้นะครับ อดีตผู้นำประเทศของไทยท่านหนึ่งนะครับที่เป็นนักประชาธิปไตย นักสิทธิมนุษยชนผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับก็เคยพูดไว้ว่าไม่มีใครสนับสนุนการรัฐประหารอยู่แล้วนะแต่ก็เห็นด้วยในการ เสริมสร้างประชาธิปไตยใหม่ของไทยให้ยั่งยืนนั้นไม่อยากให้ทุกคนมาพูดแบบรัฐประหารว่ามันดีไม่ดีอย่างไรเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วทำมาแล้วมันก็ต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันสนับสนุนให้เกิดสิ่งที่ดีๆในระยะเวลาสั้นในระยะเวลาที่เราจะต้องปฏิรูปเนี่ยน่าจะดีกว่าดีกว่าที่จะต่อต้านในตั้งแต่แรกเนี่ยไม่งั้นมันเสียเวลาเปล่านะครับเสียทุกอย่างเลยนะ สำหรับหัวข้อในการปฏิรูปทั้งสิบเอ็ดด้านเนี่ยในหัวข้อเนี่ยมีจะมีเรื่องปลีกย่อยนะครับเช่นการเมืองผมบอกแล้วว่ามีข้อย่อย สี่ห้า ข้อข้างในหลายอย่างด้วยกันในนั้นนะการศึกษาหรือพลังงานมันก็ต้องมีหลายอย่างทั้งกฎหมายทั้งการผลิตการจำหน่ายราคาเยอะแยะมันต้องไปปฏิรูปไปไปคุยกันพูดกันมานะครับถ้ามีเรื่องอื่นอีกที่ท่านบอกว่าเอ๊ยยังไม่มีหัวข้อนี้แล้วท่านบอกว่าไม่สำเร็จมันไม่ใช่ผมบอกแล้วไงมีเรื่องอื่นๆอีกไงอื่นๆไปคุยกันสิครับอะไร นึกอะไรไม่ออกใส่อื่นไป นะถ้าก็เสนอเพิ่มเติมเข้ามาในอื่นอื่นเขาจะแยกเป็นเรื่องนี้เรื่องนั้นเพิ่มมาอีกที่มันไม่เข้ากับสิบหัวข้อนี่พูดไปหลายครั้งแล้วอย่ามาโจมตีกันเรื่องนี้อีกนะสิบเอ็ดเรื่องมันจะครบได้ยังไงก็อีกสิบ ไอ้ข้อที่สิบเอ็ดอื่นๆนี่อีกร้อยเรื่องก็ได้ถ้าท่านคิดจะเอามาร้อยเรื่องแล้วก็นะ ก็เถียงกันนานหน่อยแล้วกันนะ นั้นอย่าไปกังวลนะ อีกอันนึงก็กังวลว่าจะครบหรือไม่ครบ ทำยังไงจะทันหรือไม่ทันมันอยู่ที่ใครล่ะมันก็อยู่ที่สภาปฏิรูปมันอยู่ที่คนเข้ามาร่วมในสภาปฏิรูป นะครับ ก็ไปตำหนิติติงกันว่าไอ้ผู้เข้ามาเป็นสปชถูกเลือกไว้แล้ว ผมจะไปเลือกใคร นะ เราคัดสรรมาทั้งหมดเนี่ย คาดว่าเป็นพันนะนะพันสองพันสามพันที่ประมาณการในขณะนี้วันนี้ก็ขึ้นมาห้าหกร้อยคนละวันก่อนผมเห็นสี่ร้อยแปดสิบหกคนวันนี้ก็น่าจะ เกือบเกือบหกเจ็ดร้อยแล้วมั้งนะ นี่อันนี้คือมาสมัครส่วนกลางนะครับนะฮะทั้งหมดนี่คือ อาจจะคัดเลือกให้เหลือห้าร้อยห้าสิบนะจากนั้นก็จะคัดเลือกให้เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบวกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดนี่มาจากจังหวัด ไอการคัดสรรจังหวัดก็บอกอีกบอกว่าเลือกคนไว้แล้ว เขาก็ตั้งคณะกรรมการคัดสรรไว้ไม่ใช่เหรอครับถ้าเขาทำไม่ดีเขาคงไม่เสี่ยงนะผู้ว่าอัยการศาลอะไรที่เขาเกี่ยวข้องในการการคัดสรรเนี่ยเขาคงไม่กล้าเสี่ยงนะเขาจะชี้เอาคนโน้นคนนี้มาเดี๋ยวเขาโดนฟ้องวันหลังเขาคุ้มค่าเขาไหมนะผมว่าไปดูใหม่อย่าพูดกันเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะ การเลือกคนเข้ามาเนี่ยในเมื่อเราตั้งกลุ่มไว้ สิบเอ็ดกลุ่ม ไอ้คนที่เข้ามามันมีหลากหลายมีหลายประเภทหลายความรู้หลายคุณสมบัติ ก็ให้เขาสมัครมาตอนนี้เขาสมัครมาครั้งที่หนึ่งตอนนี้เท่าที่จำตัวเลขได้ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คน คณะที่สอง สามสิบคณะที่สาม ยี่สิบคณะที่สี่สิบอะไรเงี้ย เขาก็สมัครตามคุณวุฒิของเขาตามความสามารถของเขาเนี่ยเขาถึงมาลงหัวข้อไม่ใช่เอาใครมาแล้วมาคัดทั้งหมด มันจะทำได้ยังไงเล่าถ้าคนไม่มีความรู้ในสิบเอ็ดเรื่อง ใครก็ได้ตัวแทนตรงนี้มามันก็ไม่ไม่เข้าใจอีกเพราะฉะนั้นเขาก็สมัครของเขาไปเองโดยนิติบุคคลเป็นคนส่งสมาคม มูลนิธิอะไรที่เป็นนิติบุคคลนะตามกฎหมายก็ไปส่งมานะครับแล้วมาคัดเลือกนี่คือส่วนกลางนะในส่วนของตรงโน้นก็เช่นกันเขาก็ไปสมัครที่จังหวัด จังหวัดเขาก็ไปใช้วิธีการในการคัดสรรเขาออกมา แต่เขาจะระบุมาว่าสมัครด้านอะไร นะเพราะฉะนั้นหนึ่งคนหนึ่งคนจังหวัดจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าคัดมาเนี่ยต้องรู้เกือบทุกเรื่อง นะเกือบทุกเรื่องเพราะว่าอย่างน้อยก็ ถนัดเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษที่เหลือก็ต้องพอรู้มาไปรวบรวมมาอ่านมาว่า กลุ่มหนึ่งเขาต้องการอะไรนั่นเป็นการเก็บข้อมูล ซึ่งมันมีอยู่แล้วข้อมูลที่ศูนย์ดำรงธรรมข้อมูลที่สำนักงาน อะไรปฏิรูป ของคสช.ที่ตั้งไว้แล้วเดิม หรือกรมน นะผมว่ามันมีหมดอ่ะท่านไปศึกษาเองไม่ใช่มาตัวเปล่า ไม่มีข้อมูลไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้อะไรเลยแต่ท่านอยากเป็นสปช.ถ้าอย่างเงี้ยไปไม่ได้ถ้าไปดูตรงนั้นมากกว่า ถ้าท่านเก่งท่านดีเขาคัดเลือกท่านอยู่แล้ว จากห้าคนก็จะมาเลือกให้เหลือหนึ่งคนเป็นเจ็ดสิบเจ็ดคนไงครับ ในส่วนกลาง ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะจากทั้งหมดเป็นพันก็มาเหลือห้าร้อยห้าสิบคัดเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะในส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันก็ต้องสมัครให้ตรงมาแต่ละเรื่องสิบเอ็ดเรื่อง อันไหนมากไปก็ต้องถ้ามาสมัครไอ้กลุ่มที่หนึ่งมากก็ต้องถ้ากลุ่มอื่นมันน้อย ก็ต้องปัดไอ้ที่เกินมาเนี่ยมาใส่ตรงนี้แต่วิธีการทำงานไม่ใช่ว่าเอ๊ทุกคนมาแล้วพูดเรื่องเดียวกันคนละเรื่องสองเรื่องแล้วจะไปไม่ได้เขาเมื่อมารวมกันได้สองร้อยห้าสิบ เขาก็กำหนดเรื่องเข้ามาไอ้แต่ละคณะก็จะไปศึกษารายละเอียดของตัวเองใช่ไหมครับ ตัวเองแล้วก็มาเสนอในสภา เหมือนจ้างคณะกรรมาธิการกรรมาธิการของสนชนี่แหละหรือสสก็แล้วแต่การออกกฎหมายเขาก็ไปศึกษาแต่ละเรื่องของเขา ในกลุ่มสิบเอ็ดกลุ่มเนี่ยแล้วแล้วมาเสนอในที่ประชุมใหญ่ ประธานสภาปฏิรูปที่รับการเลือกตั้งมาเอง ก็จะเป็นผู้ดำเนินการประชุม เพื่อปฏิรูปเมื่อได้ข้อสรุปมาแล้วถึงจะไปให้สนชออกกฎหมายหรือไปดำเนินการโดยรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าเอ๊ะพูดเรื่องนี้แล้วก็เอามาพูดกันเลยทีเดียวมันพูดไม่จบหรอกแบบนั้นนะ นะเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดเรื่องสิบเอ็ดกลุ่มแต่ละกลุ่มไปหาข้อมูลจากของตัวเองมาจากความรู้ตัวเองที่มีอยู่คุณสมบัติตัวเองมีอยู่ แล้วก็ไปเก็บ รายละเอียดเพิ่มเติมจากในพื้นที่มาส่งมาได้ตลอดการส่งข้อมูลมาเพิ่มเติมในสภาปฏิรูปส่งตรงสภาปฏิรูปก็ได้ส่งผ่านคสชก็ได้ส่งผ่านดำรงธรรมก็ได้ส่งผ่านสำนักงานปฏิรูปก็ได้สำนักรูปสำนักงานปฏิรูปของคสชที่จังหวัดหรือจะส่งผ่าน อะไรเมื่อกี้นี้ ส่งผ่านกรมนก็ได้ เพราะท่านกังวลอะไรครับนะวันนี้ ที่ผมเห็นรายชื่อที่สมัครสมัครมาแล้วยังไม่ได้คัดเนี่ยนะเท่าที่อ่านดูผมไม่รู้จักใครสักคน ไม่รู้จักจริงนะเป็นนักวิชาการบ้างพ่อค้าบ้าง มันก็ตรงในแต่ละกลุ่มของท่านก็ต้องไปเลือกกันมาทีครับเดี๋ยวคัดสรรเขาเลือกมากรรมการคัดสรรก็ไม่ต้องกังวลกับเขาว่าเขาจะ เลือกคนของตัวเองไว้แล้วผมบอกแล้วไงว่าคสช หรือใครก็แล้วแต่จะไม่ไปยุ่งกับท่านเรื่องปฏิรูปท่านต้องมาทำกันเองนะ มีประธานสภาประชุมแล้วก็หาข้อสรุปมาให้ได้นี่ผมอธิบายอย่างละเอียดแล้วนะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่รู้เรื่องอีกนะครับ ในการสมัครสปชวันนี้ใครยังไม่สมัครมาสมัครซะ ที่ส่วนกลางเนี่ยนะที่ยอดห้าร้อยห้าสิบเนี่ยที่จะถูกคัดมาเนี่ย สมัครเป็นพันก็สมัครมาอีกใครอยากสมัครสมัครมาเดี๋ยวบอกว่าไม่มียอดไม่มีโควต้า คือไอ้คนอย่างเงี้ยชอบพูดใช่ไหมพูดไว้ก่อนแล้วตัวเองไม่สมัครแต่พูด อย่างนี้มันใช่ไม่ได้ไอ้คนพูดจะต้องสมัครมานะถ้าพูดแล้วไม่สมัครอย่าพูด นะครับส่วนกลางสมัครได้สองอย่างคือสมัครกกตได้เลย หรือไปรษณีย์มาส่งมาเขาจะตรวจสอบคุณสมบัติคู่ขนานกันในระหว่างการรวบรวมรายชื่อเพื่อจะไปคัดสรร กรรมการคัดสรรเนี่ยเขาแต่ละคณะเนี่ยเขาจะไปคัดมาไม่เกิน ห้าสิบคนไงสิบเอ็ดเรื่องก็ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถ้ากรณีที่มันไม่ถึงห้าสิบคนแต่ละคณะก็จะต้องส่งรายชื่อไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของบัญชี นะครับอันนี้เป็นเรื่องของกกตเดี๋ยวคงจะชี้แจงอะไรกันอีกครั้งหนึ่ง นะวันที่สี่กันยาเนี่ย นะจะมีการประชุมคณะกรรมการสรรหาโดยผมหัวหน้าคสชเป็นประธานครั้งที่หนึ่งอีกสามครั้งก็ไปประชุมกันมาเพื่อจะคัดสรรมาให้ได้ภายในวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของกกต ตอนนี้ก็จะส่งรายชื่อที่ได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการสรรหาประจำจังหวัดเนี่ยเรียงตามตัวอักษรมาห้าคน นะมีหลักการพิจารณาก็คือจุดเด่นประสบการณ์อาชีพสังคมยอมรับสามารถทำประโยชน์ได้ในสปชก็จะส่งรายละเอียดเหล่านี้ขึ้นมาห้าคน นะก็จะถูกคัดเหลือหนึ่งคน นะครับ กรณีที่ข้าราชการ จากทุกกระทรวงทบวงกรมท่านก็ต้องสมัครนะวันนี้ผมผมสั่งการไปแล้วด้วย เขาเตรียมการอยู่อย่าเพิ่งไปบอกว่าไอ้กระทรวงทบวงกรมก็ไม่ส่งเขาต้องส่งสิครับเพราะเขามีความรู้ในเรื่องนี้ว่าอาจจะอยู่ในแต่ละคณะไปเพื่อจะ เป็นข้อมูลเพื่อจะมารับทราบและจะทำยังไงถ้าท่านท่านคิดเองโดยประชาชนอย่างเดียวข้าราชการไม่มีเลย มันคงไม่ได้มั้งมันจะทำได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นข้าราชการทุกกระทรวงกรมขณะนี้ เขาเตรียมการอยู่ที่จะส่งผู้แทนเข้ารับการคัดเลือกด้วยโดยก็ต้องส่งให้ตรงทั้งสิบเอ็ดกลุ่มเช่นเดียวกันวันนี้ทุกกระทรวงก็ให้คณะกรรมการอกพนะครับ ของตนเองประชุมคัดเลือกแล้วก็จะส่งชื่อเข้ามาอีกนะไม่ต้องกลัวว่าจะน้อยละมีเยอะเนี่ยแน่นอนการคัดสรร วันนี้ได้ได้สั่งการไป นะครับให้กระทรวงมหาดไทยได้ประชุมทางไกลชี้แจง นะแล้วให้เลขากกตมาตอบข้อซักถามด้วยรู้สึกจะทำวันนี้มั้งนะถ้าสงสัยอีกก็ถามมาอีกนะครับก็จะจัด พูดไปเรื่อยๆแหละนะจนกว่าจะเข้าใจ แล้วก็ตอบข้อซักถามให้ได้อย่าบ่นอย่าเข้าใจเอาเองแล้วก็มันทำให้ทุกอย่างไปไม่ได้หมดสื่อก็ต้องเข้าใจ นะเดี๋ยวผมจะคอยดูว่าเอ๊ะ ที่พูดไปแล้วเนี่ยเข้าใจอีกหรือเปล่าหรือไม่เข้าใจอีก นะ วันนั้นทุกอย่างต้องโปร่งใสนะครับกรณีที่ได้รับการคัดเลือกคัดสรรเข้ามาแล้ว แล้วก็ให้ปฏิบัติหน้าที่แล้วมีการฟ้องร้องกลับมาว่าไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรม อันนี้เราจะให้เข้ามาก่อนนะครับเหมือนกับใบเขียวใบแดงอะนะ ก็ ก็ถ้าเขียวก็ทำไปเลย ถ้าแดงเข้ามาก่อนแล้วก็สอบสวนแล้วก็ปลดออกไปก็คัดสรรมาใหม่ก็แค่นั้นเองมันทำอย่างอื่นได้ไหมนอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของผลกระทบการจัดระเบียบเรื่องวีซ่ารันการอุ้มบุญวันนี้มี คดีมากมายนะก็มันก็เป็นธรรมดานะครับโลกเจริญขึ้น การพึ่งพาอาศัยการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์มันก็มากขึ้นแต่ทำให้มันถูกกฎหมายเนี่ยทำไม่ได้สักทีเมืองไทย นะวีซ่าท่องเที่ยวที่ตมสแตมป์ให้ตอนเข้ามาเนี่ยมันชั่วคราวนะครับหมดอายุแต่บางคนเนี่ยเขาอยากจะต้องทำงานต่ออยู่ต่อก็เดินทางออกไปประเทศไทยชั่วคราวแล้วเข้ามาใหม่ อาจจะวันหนึ่งหรือระยะเวลาหนึ่ง นะแล้วก็มาสแตมป์ใหม่แล้วก็อยู่ต่อระยะหนึ่งตามวีซ่าเนี่ยเขาเรียกวีซ่ารัน นะมันก็มีผลพอเราจัดระเบียบปั๊บพูดไปมากมายก็เกิดผลกระทบต่อครูสอนภาษาอังกฤษพวกใครล่ะนักวิชาการที่จะมาลงทุนที่มา ประชุมมีปัญหาหมดอะ